วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมปศุสัตว์โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์อำนาจเจริญร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานี และสำนักงานปศุสัตว์อำเภอนาจาหลวย ส่งมอบหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานจำนวน ห้าพัน กิโลกรัม เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ยังประสบปัญหาขาดแคลนพืชอาหารสัตว์ หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทย และกัมพูชาณบ้านตูมตำบลบ้านตูม อำเภอนาจาหลวยจังหวัดอุบลราชธานีครั้งนี้ มีเกษตรกรที่ได้รับความช่วยเหลือจำนวน สิบแปด รายโค กระบือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตัว
ตัวแทนกลุ่มโคขุนบ้านตูม อำเภอนาจรวยขอขอบคุณกรมปศุสัตว์ที่สนับสนุน หญ้าแห้งให้กับเกษตรกร ขอบคุณค่ะ
สรุปการช่วยเหลือทั้งหมดจำนวน สิบ ครั้ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึง สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่อำเภอน้ำยืน อำเภอน้ำขุ่น และอำเภอนาจาหลวย จังหวัดอุบลราชธานี รวมจำนวนหญ้าแห้ง สี่หมื่นห้าพัน กิโลกรัม อาหาร ที เอ็ม อาร์ ห้าพัน กิโลกรัม มีเกษตรกรได้รับความช่วยเหลือจำนวน สามร้อยสี่สิบสาม ราย โคกระบือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ตัว ครอบครัวปศุสัตว์ ทำด้วยใจทำให้ไวทำได้จริง
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์